สวัสดีครับ วันนี้เต้ยจะมาพูดเรื่องครูประถมศึกษาในศตวรรษที่ 21 ก่อนจะไปเข้าเนื้อหา เอ๊ะ มีใครรู้บ้างนะ ความหมายของคำว่าครูเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าไม่รู้เต้ยจะบอกให้ ไปฟังกันเลย ความหมายของคำว่าครู ครูคือผู้สั่งสอนศิษย์ ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ด้วยเหตุนี้ครูจึงเป็นบุคคลสำคัญที่คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อบรมสั่งสอน สร้างสรรค์พัฒนาภูมิปัญญา และเป็นปูชนียบุคคล ควรที่จะได้รับการน้อมเคารพจากศิษย์ทั้งปวง คุณลักษณะครูในศตวรรษที่ 21 1. เป็นผู้มีจิตวิญญาณของความเป็นครูและผู้ให้ 2. มีความรู้ความสามารถและทักษะการจัดการเรียนรู้ 3. มีทักษะการสื่อสาร ตื่นรู้ ทันสมัยทันเหตุการณ์ 4. อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ 5. ตามทันเทคโนโลยีและข่าวสาร 6. สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ของผู้เรียน 7. ใฝ่คว้าและแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง 8. เป็นแบบอย่างทางคุณธรรม จริยธรรม และศีลธรรม 9. ภาคภูมิใจในความเป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลก 10. ยอมรับและเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง จากคุณลักษณะทั้ง 10 ข้อที่กล่าวมา จะเห็นได้ว่าลักษณะของครูในยุคศตวรรษที่ 21 นั้น เรื่องของการใช้เทคโนโลยี และการสร้างให้ผู้เรียนเป็นนักคิด และนักพัฒนา ถือเป็นหัวใจหลักในการส่งเสริมการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปตามยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป ครูจะเป็นผู้สอนอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ จะต้องให้เด็กเรียนรู้ด้วยตนเองด้วย โดยที่ครูออกแบบการเรียนรู้ เป็นผู้แนะนำและอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ให้กับเด็ก ทั้งนี้เพื่อให้เด็กสามารถสร้างสรรค์และพัฒนาองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งการสร้างสรรค์ด้วยตัวเองนี้ คือแนวทางสำคัญแห่งศตวรรษที่ 21 ที่มันถึงเวลาแล้วที่เราต้องสร้างให้เกิดขึ้นกับการศึกษาไทยเป็นอย่างยิ่ง นวัตกรรมการเรียนการสอน เอ๊ะ มีใครรู้ไหมนะว่าความหมายของนวัตกรรมการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าไม่รู้เต้ยจะบอกให้ไปฟังกันเลย ความหมายของนวัตกรรมการเรียนการสอน หรือภาษาอังกฤษคือคำว่า Instructional Innovation คือสิ่งใหม่ๆที่สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอน หรือพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ แนวคิด รูปแบบ วิธีการ กระบวนการ สื่อต่างๆ ที่เกี่ยวกับการศึกษา เป็นการใช้ระบบในการปรับปรุงและคิดค้นพัฒนาวิธีสอนแบบใหม่ๆ เป็นการใช้วิธีการสอนหรือเทคนิคการสอนในรูปแบบต่างๆ ที่นักศึกษาได้คิดค้นเพื่อพัฒนาด้านการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียนทั้งในด้านความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตนคติที่สามารถตอบสนองการเรียนรายบุคคล การสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนแบบมีส่วนร่วม การเรียนรู้แบบแก้ปัญหา การพัฒนาวิธีสอนจำเป็นต้องอาศัยวิธีการและเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาจัดการและสนับสนุนการเรียนการสอน องค์ประกอบของนวัตกรรมการเรียนการสอน 1. วัตถุประสงค์ 2. ทฤษฎี หลักการ หรือแนวคิด 3. โครงสร้าง หรือขั้นตอนการใช้ 4. ประเมินผล ความสำคัญของแต่ละข้อ 1. วัตถุประสงค์ เป็นส่วนที่บอกว่านวัตกรรมนั้นใช้เพื่อพัฒนาอะไร ผลที่เกิดขึ้นจากการใช้คืออะไร 2. ทฤษฎี หลักการ หรือแนวคิด ส่วนที่ทำให้นวัตกรรมนั้นมีความน่าเชื่อถือ เมื่อนำไปใช้จะประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ 3. โครงสร้าง หรือขั้นตอนการใช้ เป็นส่วนที่แสดงภาพรวมของนวัตกรรม สื่อการเรียนการสอน เป็นส่วนประกอบต่างๆ เช่นชุดการสอนประกอบด้วย บัตรเนื้อหา บัตรกิจกรรม บัตรคำถาม และบัตรเฉลย 4. ประเมินผล เป็นส่วนที่แสดงความสำเร็จของนวัตกรรม ประกอบด้วย วิธีวัดผล เครื่องมือที่ใช้วัดผล และวิธีการประเมินผล ประเภทของนวัตกรรมการเรียนการสอน นวัตกรรมทางด้านหลักสูตร เป็นการใช้วิธีการใหม่ๆในการพัฒนาหลักสูตร ให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมในท้องถิ่น และตอบสนองความต้องการสอนบุคคลให้มากขึ้น นวัตกรรมการเรียนการสอน เป็นการใช้วิธีระบบในการปรับปรุง และคิดค้นพัฒนาวิธีสอนแบบใหม่ๆ ที่สามารถตอบสนองการเรียนรายบุคคล การสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนแบบมีส่วนร่วม การเรียนรู้แบบแก้ปัญหา นวัตกรรมสื่อการสอน เนื่องจากมีความก้าวหน้าของเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์เครือข่าย และเทคโนโลยีโทรคมนาคม ทำให้นักศึกษาพยายามนำศักยภาพของเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในการผลิตสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆ นวัตกรรมทางด้านการประเมินผล เป็นนวัตกรรมที่ใช้เป็นเครื่องมือเพื่อการวัดผลและประเมินผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำได้อย่างรวดเร็ว นวัตกรรมการบริหารจัดการ เป็นการใช้นวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการใช้สารสนเทศมาช่วยในการบริหารจัดการเพื่อการตัดสินใจ ของผู้บริหารการศึกษาให้มีความรวดเร็วทันเหตุการณ์ นวัตกรรมสื่อการสอน ชุดการสอน บัตรจับคู่ ในกรณีที่ต้องการจะจับคู่เพื่อให้คำสอดคล้องกับรูปภาพ เพื่อเป็นการฝึกทักษะในการคิด เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาที่ต้องการจะสื่อสารจากบัตรจับคู่ เป็นกิจกรรมที่ไม่น่าเบื่อ และยังสามารถดึงดูดความสนใจได้อีกด้วย ผู้จัดทำ นายวิชัย พิมพ์สิน นักศึกษาชั้นปีที่ 1 รหัสนักศึกษา 64121880028 คณะครุศาสตร์ สาขาการประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ เสนอ อาจารย์เบญธนาศิวรัตน์ กายทิพย์ อาจารย์ทาชินีศิวะสินชัย วันนี้เต้ยขอจบการนำเสนอ ครูประถมศึกษาในศตวรรษที่ 21 หากผิดพลาดประการใด ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ